มาดูข้อถัดไปนะครับเขาบอกว่าผลบวกของขนาดมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ารูปหนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับ1080ถามว่า แต่ละมุมเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ เด็กๆฟัง คือเราเนี่ยเราหรือพี่ป๊อปเนี่ยเป็นคนที่เอาจริงๆนะ ไม่ชอบสอนให้เด็กๆจำสูตรลัดเพราะว่า ตรงๆก็คือรังเกียจ จริงๆอาจจะพูดว่าโอ้โหทำไมพูดแรงจังจริงๆน้องๆน้องๆลองคิดดีๆดิว่า ถ้าน้องจำได้วันนี้ อีก3วันน้องก็ลืม จะจำได้จริงๆหรอพี่ป๊อปเองเนี่ยขณะเราสอนเลขอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย เรายังจำสูตรลัดได้ไม่หมดเลยเราจำได้แค่นิดเดียวสมมุติว่าสูตรลัดมี100สูตรพี่ป๊อปจำได้นะเต็มที่เลยนะ 10% จริงๆ อย่างเช่นข้อนี้ถ้าพี่ป๊อปสอนสูตรลัดนะน้องมันแป๊บเดียวมันก็ออกเลย หลายคนก็จะชอบ against หรือว่าต่อต้านบอกเอ้ยพี่ป๊อปแต่ว่าสอบเข้ามันต้องเร็วนะมันต้องดูนี่นั่นนะ ไม่รู้เหมือนกันตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็ได้คะแนนดีนะน้องก็ได้คะแนนดีๆเลยแหละของโรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยแล้วเราก็ไม่ใช้สูตรลัดด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าการเรียนหนังสือด้วยความเข้าใจแม่งยั่งยืนแม่งดู นั่นแหละมันดูยั่งยืนกว่า ลองสอนด้วยสูตรลัดสักข้อละกันสักข้อละกันครับ งั้นข้อนี้ไปแบบสูตรลัดเลยนะถ้าน้องๆไม่ชอบหรือแบบรู้สึกพี่ป๊อปอธิบายละเอียดกว่านี้หน่อยเหอะคอมเมนต์ข้างล่างละกันแต่ถ้าน้องบอกเอ้ยโอเค ก็โอเคตามนั้นไปโอเคครับ มุมภายในครับมีสูตรเลย n -2 คูณด้วย180จบสูตร ตามนั้น โจทย์ข้อนี้บอกว่า 1080 แทนค่าไปเลย n -2 คูณด้วย180พี่ปอ180ย้ายไปหาร1080หารด้วย180ครับ ก็แม่180ตัด ไปตัดเลขเองนะ ได้6ครับอ่ะคูณให้ดูก็ได้0 6 8 48ทด4 10เห็นปะ ถ้าน้องชอบสอนสูตรลัดก็จะทำแบบสูตรลัดให้ดู เอา2ไปบวกได้8ครับได้ n ออกมาเป็น8ก็คือ8เหลี่ยม ครับเพราะฉะนั้นเขาถามว่าแต่ละมุมกลางเท่าไหร่ในเมื่อมุมภายในรวมกันมันคือ 1080 เพราะฉะนั้นแต่ละมุม ก็จะเป็น 1080 หารด้วย8เพราะว่ามันมี8มุมใช่ไหม ก็818เหลือเท่าไหร่ครับ28 83 24อ่ะตั้งหารแล้วกันเดี๋ยวผิด เป็นลมตายถ้าคิดผิด818 28 83 24เหลือ40 85 40อ่ะ135องศาครับผม ตามนี้ เนี่ยแหละวิธีการสอนด้วยสูตรลัดถ้าน้องๆชอบก็โอเคก็จบก็ผ่านไปแต่ถ้าน้องๆบอกว่าเอ้ยพี่ป๊อปขอแบบเหตุผลดีกว่าก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างละกันคลิปหน้า คราวหน้าที่มาอัดก็จะพยายามสอนด้วยเหตุด้วยผลเพราะว่าเวลาสอนซูมหรือสอนวิดีโอเราใช้เหตุผลเป็นหลักเราไม่ใช้สูตรลัดเราไม่ชอบโอเคนะ